ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAIKAKAI นะครับ วันนี้ผมสั่งอุปกรณ์แคมปิ้งมาใหม่ เป็นเตียงเป่าลม ยี่ห้อ MODOFO ตัวนี้นะครับพอดีผมเพิ่งสั่งมา เพิ่งได้รับสินค้าเมื่อตอนเช้านี่เองครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยนะครับว่าตัวนี้ จะมีความสวยงามขนาดไหน เตียงขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวมา unbox กันเลยนะครับ ไปครับไป เดี๋ยวเรามาเติมลมกันเลยนะครับ มาดูว่าใช้เวลากี่นาที ในการเติมลมเจ้า MODOFO ตัวนี้นะครับไป เดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับนี่นะครับ ประมาณ สี่นาทีนิดๆนะครับ ก็เต็มแล้ว นะครับ ตัวนี้ครับ MODOFO ตัวนี้สี่นาทีนิดๆครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เป่าลมเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของ MODOFO ด้านบนก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นกำมะหยี่สีฟ้า สีเทา สีฟ้าฟ้า ด้านล่างก็จะเป็นสีเทาเทา ข้างบนเป็นกำมะหยี่ ข้างล่างน่าจะเป็นพวก พี วี ซี พวก ผ้า พี วี ซี อะไรแบบเนี้ย หนาๆ ผมว่าคงทนดีนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าการใช้งานจะระยะยาวจะเป็นยังไง นะครับ รูปทรงสวยงามเป็น บุ๋ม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 นี่ผมว่าน่าจะรองรับตัวได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา topper มาปูดูว่า จะสวยงามไหมลองเอา topper มาปูดูก่อนว่าจะเข้ากันไหม นะครับ พอดีผมมี topper เก่าอยู่ที่บ้าน ลองลองปูดูเดี๋ยวเราจะลองนอนดูนะครับว่า นอนแล้วจะเป็นยังไงครับ อืมก็สวยดีนะ topper วางข้างบน นะครับท่านใดที่ไม่อยากซื้อ ผ้าปูที่นอนก็ใช้ topper ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองจะลองนอนดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค โอ้ ดีเลยล่ะ นอนสบายเลยครับ ไม่ถึงกับ แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่ถึงกับนิ่มจนเกินไป ท่านใดที่อยากจะ ให้มันนิ่มให้มันแข็งมากกว่านี้ก็เติมลมเข้าไปอีกได้นะครับ สองท่านนอนได้สบายเลยครับนี่ครับ อันนี้ผมก็นอนท่านหนึ่งละ อันนี้ก็อีกท่านหนึ่งโอเค นอนได้ดีเลยครับ สบายดีเลยครับนิ่ม นิ่มดี ตอบโจทย์ผมมากเลยครับตัวนี้ ดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุป เตียง ของเรากันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงผมว่าผมชอบนะเตียง มันตอบโจทย์ผมด้วยแล้วก็ มันกว้างดีแล้วมันก็สวยด้วย ถูกใจผม นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไง หมอนที่เขาให้มาก็ ก็สวยดีนะครับ สามารถนอนได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดไม่ชอบหมอนของเขาก็ใช้หมอนของตัวเองก็ได้นะครับ ภาพโดยรวมผมก็โอเคแล้วครับ ถือว่าถูกใจผมมากครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับว่าใช้ไปแล้ว จะตอบโจทย์ผมได้นานขนาดไหนนะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวเต็นท์เป่าลมตัวใหม่ของผมในวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมารีวิวอะไร ให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย